สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าแดงจะพามาดูผ้าไตรจีวร เนื้อผ้าโทเรและผ้าโทเรป่านแก้วนะคะ ว่าลักษณะของผ้าทั้งสองแบบเป็นแบบไหน มีคุณผู้ชมสอบถามมาว่า ผ้าทั้งสองแบบสามารถนำไปใช้ในพิธีบวชพระได้ไหม ผ้าทั้งสองแบบสามารถนำไปใช้ในพิธีบวชพระใหม่ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าลักษณะของผ้าทั้งสองแบบมีความแตกต่างกันอย่างไร ลักษณะของผ้าโทเร เนื้อผ้าจะบาง เพราะมีส่วนผสมของโพลีเอสเตอร์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ้าฝ้าย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่สบายระบายอากาศได้ดี เพราะเนื้อผ้าบาง ดูแลง่ายซับเหงื่อได้ดีระดับหนึ่ง แต่ไม่ทนทานต่อการซักเท่ากับผ้ามิสลินนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าผ้าชนิดอื่น ส่วนลักษณะของผ้าโทเรป่านแก้ว จะเป็นผ้าโทเรอย่างดี มีส่วนผสมของผ้าฝ้ายมากกว่าโพลีเอสเตอร์ คือผ้ามีความเงา นุ่ม ยับยาก และนุ่งห่มสบาย ราคาก็จะสูงกว่าผ้าโทเร แต่ก็จะถูกกว่าผ้ามิสลิน ผ้าซันฟอร์ไลท์ ผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะคะ ถ้าจะนำผ้าไตรทั้งสองแบบไปใช้ในพิธีบวช ซึ่งจะเรียกกันว่าไตรครอง ไตรครองหนึ่งชุด จะต้องมีผ้าครบเจ็ดชิ้นนะคะ ผ้าเจ็ดชิ้นจะประกอบด้วยผ้าอะไรบ้าง ก็จะมี หนึ่ง ผ้าจีวร คือผ้าสำหรับห่ม พระท่านสวมครองเวลาประกอบศาสนกิจ สอง ผ้าสบง คือผ้าที่ใช้สำหรับนุ่งเป็นผ้าผืนสี่เหลี่ยม สาม ผ้าอังสะ คือผ้าสำหรับสวมคล้ายเสื้อตัวใน สวมเบี่ยงที่บ่าด้านหนึ่ง สี่ ผ้าสังคติ คือผ้าผืนใหญ่เหมือนจีวร ใช้ห่มซ้อนอีกชั้น ป้องกันความหนาว แต่บ้านเรานิยมวางไว้พาดบ่า ห้า ผ้ารัดอก คือผ้าที่เอาไว้ใช้รัดจีวร หก ผ้ารัดเอว คือผ้าที่ใช้รัดรอบเอวให้กระชับ ใช้แทนเข็มขัด เจ็ด ผ้ากลาบ คือผ้าที่เอาไว้รองกลาบ หรือเอาไว้รับของประเคนจากญาติโยมที่เป็นผู้หญิง ถ้าใช้ในพิธีบวชพระ เราจะใช้ไตรครองกี่ชุด ไตรครองที่จะต้องเตรียมในพิธีบวชเป็นพระ สำหรับคนที่จะบวชจะใช้เพียงหนึ่งชุดนะคะ ส่วนไตรครองที่จะต้องเตรียมสำหรับพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวดจะเตรียมทั้งหมดสามชุดนะคะ คือสำหรับพระอุปัชฌาย์หนึ่งชุด และพระคู่สวดสองชุดนะคะ ส่วนไตรอาศัยสำหรับเอาไว้ให้พระผลัดเปลี่ยนในชีวิตประจำวัน จะเตรียมหนึ่งชุดนะคะ แต่ถ้าหากไม่ต้องการใช้เป็นไตรอาศัย จะใช้เป็นไตรครองแทนก็ได้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างไตรครอง งานบวชพระใหม่ของลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกไตรครองเป็นผ้ามิสลินหนึ่งชุด ไตรอาศัยเป็นผ้าโทเรป่านแก้วหนึ่งชุด สำหรับคนที่จะบวชเป็นพระนะคะ และเลือกไตรครองผ้าโทเรป่านแก้วสามชุด สำหรับถวายพระอุปัชฌาย์หนึ่งชุด และพระคู่สวดสองชุดนะคะ ส่วนอีกตัวอย่าง ลูกค้าเลือกไตรครองเป็นผ้ามิสลินหนึ่งชุด งานนี้ลูกค้าไม่เอาไตรอาศัยนะคะ เลือกเป็นไตรครอง ผ้าโทเรป่านแก้ว แทนไตรอาศัยหนึ่งชุด สำหรับคนที่จะบวชเป็นพระนะคะ และเลือกไตรครอง ผ้าโทเรป่านแก้วสามชุด สำหรับพระอุปัชฌาย์หนึ่งชุด และพระคู่สวดสองชุดนะคะ มาอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าเลือกไตรครอง เป็นผ้าโทเรป่านแก้วหนึ่งชุด ไตรอาศัยเป็นผ้าโทเรป่านแก้วหนึ่งชุด สำหรับคนที่จะบวชเป็นพระนะคะ และเลือกไตรครองผ้าโทเรป่านแก้วสามชุด สำหรับพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวดนะคะ ผ้าโทเรป่านแก้วเป็นผ้าโทเรอย่างดี สามารถใช้ในพิธีบวชได้ พระบวชใหม่นุ่งห่มแล้ว ดูเรียบร้อยสวยงาม ไตรครองที่ลูกค้าเลือก ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของลูกค้านะคะ ป้าแดงหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ